ลอยมาหานะคะ ลอยมาหาหวึ่งเด้อ 2 นาทีก็มีแฮงนะคะทุกคน 2 นาทีก็มีแฮง โอ้ย มาดูบรรยากาศข้างนอกกันพี่น้อง สวัสดีนะคะทุกคน ฝนตกเมื่อคืนนี่แฮงแฮง <laughs> โอ้ย เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าเด้อ หนาวหนาวหนาวเด้ เย็นเย็น เยือกเย็นเนาะ เย็นแบบ ยืนอยู่ได้ ห้องแช่แข็งนะพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้ตายเด้อจ้ะ <laughs> ออกมาเบิ่งท้องฟ้าสิเนาะ คือ โอ้ย สวยงาม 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 เสียงนกก็ฮ้องจิกจิกจอกจอกจอแจแหละ ชวนลูก ชวนผัวเข้าฮังแหละ หากินข้าวกินน้ำเนาะ จิบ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  เสียงดัง โอ้ย งาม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  บรรยากาศแบบถืกใจนั่งดื่มข้างนอกเนาะพี่น้อง แต่บ่ไหวยามนำมันหนาวนี่ติ มันเย็นเนาะ ธรรมชาตินี่แบบสวยงามอีหลี สวยงามแบบธรรมชาติเนาะ ความสวยงามแบบเบิ่งแล้วบ่เปิดบ่นายแหม เสียงรถนะคะ เสียงรถยนต์ มันใกล้กับทางฟรีเวย์ไหมพี่น้อง ทางออกไปสนามบินเมลเบิร์นเนาะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน ที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดนะคะ ตลอดเวลา ไม่ว่าคลิปจะเป็นยังไงเนาะ กำลังใจก็เพียบนะคะ หวึ่งก็บ่ค่อยสิได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะ ก็จะเอาแต่คลิปนี่แหละลง ถ้าใครว่างๆ ก็แวะมาให้กำลังใจได้นะคะทุกคน กดเลิฟกดไลค์ให้ได้นะคะ บางคลิปอาจจะยาว ไม่จำเป็นต้องดูหมดก็ได้นะคะทุกคน แค่เข้ามาดูเนาะ ได้ยอดวิวนะคะ ขอแค่ได้ยอดวิว คลิกเข้ามาดู 1 นาที 2 นาทีก็มีแฮงนะคะทุกคน 2 นาทีก็มีแฮงเนาะ ขอบคุณมากนะคะ